ขอตั้งจิตอธิษฐาน
พี่น้องมื้อนี้พามาเด็กเล่านำปู่
ถึงเทพบุตรเทวดาเด้อบัดนี้ผู้มีแก้วตาทิพย์
ฤาษีเด้อพี่น้องเด้อ หลังที่ห่างเหินไปโดน
ขอพาดวงจิตดวงใจผู้ข้าข้ามประเทศ ข้ามประเทศไทยข้ามแม่น้ำโขงมันบอก
ครับผม
ครับผม
ข้ามแม่น้ำโขงเนอะ โน่นน่ะแขวงอยู่ในเมืองแขวงจำปาสักนั่นน่ะ
ครับน้องไข่ก็ได้
อ๋อข้ามหนองคายก็ได้ ข้ามเขมราชก็ได้ ได้หมดมั้งเนาะ
เบิด
ข้ามอุบลขอให้ข้ามแม่น้ำโขงเนอะปู่เอ้ย ให้ดวงจิตดวงใจดวงธรรมผู้ข้าข้ามไปถึงประเทศลาว ให้ไปดูว่าเลขของประเทศลาวจะออกตัวไหน พี่น้องไทยลาว พี่น้องไทยลาวคือกันนี่แหละเจ้าค่ะ พี่น้องคือกันนี่แหละเจ้าค่ะเอ้ย พี่น้องไทยลาวแท้ๆคักๆขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาอุปัชฌาย์และอาจารย์เทพไทยเทพาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดถึงทั้งเบื้องบนสูงสุดคือองค์อินทราธิราชเจ้า เบื้องล่างต่ำสุดก็คือพญานาคราช เทวดาทุกตนทุกองค์เนอะจะเป็นเบื้องบนเบื้องล่างก็ดี อยู่ประจำทุกสารทิศก็ดีทั่วขอบเขต จักรวาลโลกเนอะอนันตจักรวาลโลก ขอให้ผู้ข้า ได้เข้าถึงยังดวงธรรมจิตใจ ของผู้ข้าข้ามประเทศลาว ไปที่ รัฐบาลลาวเขาจะออกเนอะ เขาออกเหมือนอย่างไทยเราบ่ล่ะ
ครับผม
ลองเล่าที่เขาจะออกดิจะได้ตามไปเบิ่งเขา
ครับ ออกคือกันหมุนคือกันนะ
หมุนคือกันดิ
ครับ
ล้วงจกอยู่บ่หรือตกลงมา
ร่วงตกคือกันนั่นนะ
จกออกมาบ่หรือว่ามันตกลงมาเอง
ตกลงมาเอง
ตกลงมาอย่างปู
ตกลงมาเองเนอะ ลดหลั่นบันไดคันที่ รถคันบันบันได รถคันบันไดรถคันบันบันได ที่สี่ ที่ห้าที่หก เลขออกตัวไหน เลขลาว ออกตัวไหน รถลันบันไดที่สี่ที่ห้าที่ห
ที่ห้าที่หก
ก เอ้ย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  รถคันบันบันได ขึ้นเทิงก็หก ห้าสี่ เนื้อ สี่ห้าหกหกห้าสี่รถคันบันบันไดเนอเจ้าข้าเอ้ย
อืม
เอาฟังให้ดีเด้อพี่น้อง ปู่ว่าจังไดเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
มาเรียกอ้ายน้องอีกบ่เนาะรถคันบันไดนี่
มันเป็นขั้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 นนะ
อืม
มันเป็นคันที่ปู่
บอกมันเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นนะ
เป็น หมายความว่า
ได้ใกล้น้องเนาะเป็นคันเป็นคัน
เป็นคันเนาะ
อืม
รถขั้นบันได
อืม
รถขั้นบันไดปู ว่ารถขั้นบันไดมันสิเป็นพวกข้าง
สี่สี่สี่ห้าห้าสี่ห้าหกหกห้าสี่ได้ระวังมัน
แม่น456 654ปูว่า
อืม อืม
เหล็กจากรถลั่นขันบันไดเหมือนกันให้เป็นขั้นนะ
มันเป็นคันที่ปู
อืม
กะเป็น
มันจะเคยมาอยู่บ่รถ
มาครับผมมามา มา
อันนี้ก็เป็นไปได้นะปู
อืม
ปูให้ผมเขียนได้บ่ปู
เจนเลยเจนมาเจรไนเบิ่งดิ
ครับ
บางแล้วบางยกอันนี้ไปวางไว้ให้ปูทั้งนั้นเลยดิเอาออกทิ้งคนละขวดเนี่ยอันที่เปิดแล้วนี่ ปูมีนี่แหละ
ไม่ใช่ไรครับ
พอแต้ม
ไม่ใช่ไร
เอาคนละขวดละขวดน้ำกิน
21
21
เนาะ
เอามันออกวันพรุ่งนี้ดิ
ครับผม
วันหน้าด่านไม่เห็นตัวหนังสือ <laughs> คนตาบ่ดี
โศกๆมันหมานนะปูเด้อให้ปังๆได้ให้ได้ขึ้นมาหาปูอีกงวดวันจันทร์นี่
ขั้นบันไดสิ ตามบันได คิดยังไงดีล่ะ บ่แล้ว นี่แหละ เขาให้มาแกะประลัดคิกกูนั่นแกะยังได้
มากันเท่าไหร่บ่ผม
บ่เนี่ยนี่
โอ้เนี่ย โอ้มันขึ้นหน่อยแท้
เอาตามผู้เว่านะ
เอาจังได
อัน เลขสามตัวเลข456 654
ครับ
แล้วก็กันเบิ้ล44นะ44ปูว่า44นำ
456มันบ่ประแตม
แม่น
มีซีซีอยู่ดิ
มีครับปูเว้าย้ำอยู่44
เอาตัวใดเป็นตัววิ่งนะ
วิ่งสี่แล้ว
วิ่งเสียแล้วเนาะพอปูวางเห็นเนาะ
อืม อืม
แสดงว่า456มีโอกาสเลยแหละ
อืม
456 654เพราะว่าเป็นขันบันได
อืม แม่นขั้นบันได
เมื่อก่อนนั้นมันออกอะไรล่ะ สามบ่
โอ้
6431
3
นะทำไมใกล้เคียงกันเถอะล่ะ
มันเป็นสั่นล่ะปู
ไม่เป็นขั้นน่ะ
บ่หนีไกลกันเลย
อืม
มื้อนี้พาพี่น้อง FC เนาะครับเนาะออกมาครับ ชมบรรยากาศนอกห้องแน่ ครับอยู่กันในห้อง
เปลี่ย นบรรยากาศ
ครับเปลี่ยนบรรยากาศ
เบิ่งสถานที่
เจ็ดกลับไปนำเด้อ456 654
เนี่ย
โอ้
อาจารย์เล่าตาว่าดีตัว
ได้ละเอาไปปูดูบัดนี้ตาบ่ดีสี่ตา
สี่ตา
สองตัวเฮาบ่จับเฮาให้เพิ่นจับเอา
ครับ
เออ
วางซั่นบ่
แม่น ขออนุญาต
เบิ่งดูบัดนี้
อันนี้ก็บ่หยุด เฮ้ย
บ่หยุดแล้ว
เฮ้ย
พี่น้องเห็นบรรยากาศบ่นอกกันหยุด
เฮ้ย
ถ้าเอาเบิดสู่แนวเลยแล้ว เนาะพี่น้อง FC
เอาถามปู่บัดนี้
ปู จังได๋วันจันทร์นี่ได้ขึ้นมาหาปูอีกเด้อ
เอากันเขานี่บ้าวแล้วก็สิมาเด้อพี่น้อง FC ครับ
มานำ
นั่นเอาแนวทางให้
โอ้ก็เอาก็ยังว่ามานำ เห็นมานำเนี่ย เอา เดี๋ยวแม่เบิ่งปู่กำลัง นั่งเบิ่งตัวเลขอยู่พี่น้อง
ป่าสว่างเมือง
โอ้ ครับปู่
เอา
เรียนหาบ่ปู่
เด่นหาเด้อพี่น้อง
เรียนหา ปู่ ให้เด่นหาครับพี่น้อง
เอา
56
หาหนึ่ง
56 56
เด้
ห้า
5
หก โอ้
6
ห้าห้า
ห้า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 
5 5 เอ
เอาพี่น้อง FC
อ 5 5
เอา
เอาพี่น้อง
ใหญ่พลาดกันเด้อบาดนี้
ที่แรก เขียนวิ่งซี่นะครับแต่ว่าปูหนังเบิ่งแล้วให้วิ่งหาครับพี่น้องเอาขออนุญาตเปลี่ยนเลขวิ่งก่อนเด้อ
ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็
นะครับ
ฟันหาไว้นำ
อ่า
ครับ
ครับ ครับเขียน55ไว้ข้างล่างเลย
ตัวยังไงเลย
ครับ
ใส่ยังไงเขียน
อันนี้บ่ขีดออกเนาะพอเตรียมเนาะ
บ่ไว้นะ
วงกลมสีน้ำเงินไว้ไป
อืม อืม
บรรยายสู่พี่สู่น้องเฮาเข้าใจ
ครับ
เงินเป็นตัวรองเลยพี่น้องแต่ว่าเด่นที่สุดก็คือ
55ครับ
โอ้มันยังมีสิทธิ์มาเบิ่นอยู่บ่
เมื่อวันศุกร์มันมักเป่าได้ปู
โอ้มาเป่าดิ
เนี่ย
แม่นเลยก็ย่านเลขเป่านี่ครับ
โอ้มันเคยเข้าที่วันศุกร์
ไว้7711วันศุกร์นั่นเนาะ
อันนี้ก็เป่าไปเลยดิ
ครับ
ครับ
มีเลขบ่หลายตัวนั้นเนาะ
แม่นครับ
บ่หลายดอกปู
เอาพี่น้อง FC ครับปูเด่นหาหาหาได้พี่น้องครับ
เอาไปปุ๊บ
เออไว้ปูเอาไว้ปูแล้วค่อยเห็นน้ำกันเบิดทุกคนปูถือ
พี่น้องนะครับแคปหน้าจอบัดนี้พี่น้องชัดเจน
ครับผม
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
เอาไว้เลยครับผมแนวทาง
เออ
ครับปู่ฤาษีครับผม
ซีซี
ส่วนภายในเลขสามตัวให้วิ่นกันเอาเนาะพอแต้ม
เออแม่น
แล้ว
ครับ
เพราะว่าปูให้คู่เดียวก็คือ55
ครับผม
ส่วน45 46พี่น้องเฮาก็จับวิ่นกันเอาครับเลขตัวเก่าออกได้คือเก่า
อืม
ตัวเก่าอยู่ที่นี่
แม่นครับ
แม่นครับปู
โอ้
ตัวเก่าก็คือ46ปู6446ครับ
คือเดินบ่ออกเลย
ครับ
ย้ำอยู่ที่เก่าดิ
ครับ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
เป็นขั้นบันไดบ่ปูว่า
เออเอามีปริศนาอยู่
นี่ครับฟังปริศนาให้ดีเลยพี่น้อง
ซีกับหาเด่นหาได้พี่น้องครับผมลองซีนะครับเนาะ
ครับเพราะว่า
ครับ ซีพิจารณากับลงมีเลขสองตัวเอง
เอาแห้งๆเรื่อยๆกันพี่น้อง
ผม
โชค
โชคๆมันๆปู
ครับ
เอาขอบคุณขอบคุณปู
อันนี้ประเทศลาวเนาะ
ครับ
ครับปู
ของประเทศลาวเด้อข้ามแม่น้ำโขงแล้ววันนี้
ครับผม
ครับ
ครับ
ของไทยก็ต่างหากของเราต่างหาก
ครับ ครับผม
ของไทยขอฝากเน้นย้ำไว้ว่าวันเลขออกชัวร์ที่สุด
ครับ
เดี๋ยวจะมา
ครับเดี๋ยวจะมาให้ปู
มาตาม
เสาเลย
ให้พี่น้อง FC
โชคดี
ครับผมครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้บ้าวแหลมขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
รอไปอีก